แดดนะเดี๋ยวหน้าดำจะเป็นชอบอันนี้ การทำด้วยนี้ ไม้เศษไม้เยอะ
อืม
ไอ้เนี่ยค่ะที่เดิน
นั่นน่ะไปยืนตรงสันเขื่อนนั่นก็สวยซ้ายขวาเลย
ไปเป็นไปส่งพ่อสอบ มาเป็นกำลังใจให้พ่อไปส่งพ่อสอบเลย อ๋อเหรอ สอบอะไรอ่ะ สอบเรื่องตีอ๋อ ได้ตอนนี้แหละลูกๆมาเป็นกำลังใจ
กำลังเรียนโท
เรียนโทกำลังเรียนโทอยู่
แล้วก็จะไปสอบด้วย อ๋อธรรมชาติ
ต้นนี้นะคราวที่แล้วโหนได้เป็นแถวอะ
อยู่กลางแดดนานไม่ได้
ตาเราสู้แดด
ผิวเราไม่เหมือนชาวบ้านเหมือน
รอนี่นะ ใครไปตรงนั้นเนี่ย เดี๋ยวรอที่นี่นะ
จะพูดกันง่ายๆ
รอที่นี่นะ